สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการ โมเดิร์น ไลฟ์ กันในวันสงกรานต์แบบนี้นะครับ วนเวียนมาครบ หนึ่ง ปีจนได้นะฮะในที่สุดครับก็เป็นวันปีใหม่ไทยแล้ว อากาศร้อนๆแบบนี้จะได้เล่นน้ำกันแล้ว yes
โอ้โห แต่ถึงแม้ว่าเรานะคะจะได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน หารู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วมีอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ที่เขาขาดแคลนน้ำสะอาดเพื่อใช้ในการอุปโภคและบริโภคนั่นเองนะคะ นั่นก็คือโรงเรียนบ้านห้วยจากข้านตชดอนุสรณ์จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ฉะนั้นสงกรานต์ปีนี้นะคะเอกก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมมาสาดน้ำกัน แล้วก็มาทำความดีร่วมกันด้วย ในโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต งานนี้เนี่ยนะคะ ได้ทำความดีกับพี่บอยปกรณ์ด้วยแหละ รีบไปกันเลยดีกว่าค่ะในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ
ช่วงควรรู้คู่รถ
มาสู่ช่วงแรกของรายการกันแล้วนะคะ กับช่วงควรรู้คู่รถและเอเช่นเคยค่ะ อีซูซุเปิดโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต จัดสร้างระบบน้ำดื่มสะอาดให้แก่โรงเรียนแห่งแรก ณ บ้านห้วยจะข้าน ตชดอนุสรณ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กลุ่ม อีซูซุในประเทศไทย โดยมิสเตอร์ฮิโรชิ นาคางาวะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลจำกัด และมิสเตอร์โทโมกิ อุเมดะ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท อีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมเปิดโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตแห่งแรก บริษัทในกลุ่ม อีซูซุในประเทศไทย สิบแปด บริษัท และผู้จำหน่าย อีซูซุในแต่ละพื้นที่ จึงได้ริเริ่มกิจกรรมเพื่อสังคมใหม่ คือโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต สำหรับโรงเรียนในจังหวัดต่างๆ ที่ประสบปัญหาเรื่องน้ำสะอาด ทั้งการขาดแคลนน้ำ และการมีน้ำแต่ปนเปื้อนด้วยสารต่างๆ โครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต จึงเป็นโครงการที่จัดหาน้ำดื่มสะอาดๆ ด้วยการติดตั้งอุปกรณ์ขุดเจาะน้ำบาดาล พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อให้ถูกสุขลักษณะ โดยกลุ่ม อีซูซุมุ่งมั่นที่จะดำเนินโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตเป็นโครงการระยะยาวต่อเนื่อง จนกว่าจะไม่มีโรงเรียนในประเทศไทยที่มีปัญหาเรื่องน้ำดื่มสะอาดอีกต่อไปค่ะโดยในพิธีส่งมอบศูนย์สาธิตการผลิตน้ำดื่มนักเรียนนั้น ในช่วงเช้าก่อนพิธีส่งมอบโครงการ ผู้บริหารและตัวแทนผู้จัดจำหน่าย อีซูซุ พร้อมด้วยบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ พรีเซนเตอร์ อีซูซุ ดีแม็ก วีครอส ได้ร่วมกันทาสีอาคารศูนย์สาธิตการผลิตน้ำดื่มนักเรียน เลี้ยงอาหารกลางวัน และจัดหากิจกรรมเกมสนุกๆ มาสร้างความบันเทิงให้แก่น้องๆเยาวชนต่อเนื่องตลอดทั้งวันอีกด้วยค่ะโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อสังคมของกลุ่มอีซูซุเพื่อตอกย้ำปรัชญาการดำเนินธุรกิจ หรือวิถีอีซูซุนั่นคือ ผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้ ช่วยให้สังคมพัฒนาอย่างแท้จริง
ก็อยากจะถามท่านประธานนะคะว่าเพราะอะไรนะคะอิซูซุถึงเลือกทำโครงการเกี่ยวกับน้ำคะ
えっと、我々、いすゞっていう会社はですね、五十鈴川っていうのが日本にあるんですけど、これは有名な川なんですね。その川にちなんで作られた会社の名前なんです。そこで我々は水にちなんで。
ท่านประธานนะคะก็ว่ากล่าวว่าแบรนด์อิซูซุนะคะเกิดขึ้นจากชื่อแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะในประเทศญี่ปุ่นนะคะคือแม่น้ำอิซูซุเพราะฉะนั้นอิซูซุอยากจะทำโครงการนะคะเพื่อประโยชน์กับสังคมจึงเลือกโครงการเกี่ยวกับน้ำแล้วก็จากการสำรวจของเราพบว่ายังมีโรงเรียนอีกมากในประเทศไทยที่ประสบปัญหาเรื่องน้ำสะอาดสำหรับที่นักเรียนนะคะและครูอาจารย์ใช้บริโภคจึงเลือกทำโครงการอิซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตค่ะ
ก็ผมก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะครับวันนี้แบบว่ายังรู้สึกว่าเออดีใจที่ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Isuzu แล้วก็ได้มาทำโครงการดีๆอย่างนี้ Isuzu ให้น้ำเพื่อชีวิตนะครับก็ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบดีมากๆคือผมเนี่ยมีโอกาสได้มาถ่ายโฆษณาก่อนหน้านี้ประมาณสามวันที่แล้วนะครับก็เห็นถึงว่าเด็กๆแบบว่าเขาค่อนข้างลำบากมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบเออ วันนี้ Isuzu เหมือนจะมาทำโครงการอย่างเงี้ยนอกจากจะมาให้น้ำสะอาดแก่น้องๆหรือว่าชาวบ้านที่นี่แล้วแบบเหมือนกับเป็นการเติมเต็มชีวิตให้แบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะ
หมดเวลาของช่วงควรรู้คู่รถแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาของอร่อยๆทานกันต่อกับเอในช่วงของเด็ดกทมค่ะ
สนับสนุนโดย เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
สนับสนุนความอร่อยโดย เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยนะคะ คงยากค่ะคุณผู้ชมที่จะได้เห็นสายรุ้งเจ็ดสีสวยๆ อืมทำยังไงดีนะคะ อยากเห็นจังเลย อ่านึกออกแล้วล่ะค่ะว่าถ้าเกิดว่าอยากเห็นสายรุ้งไปที่ไหนดีแถมเกี่ยวกับของกินด้วย เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงของเด็ดกทมนั่นเองค่ะ วันนี้เอ๋จะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านบะหมี่สายรุ้ง อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าจะเป็นยังไงสายรุ้งจะสวยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเอกก็มาถึงที่ร้านแล้วล่ะค่ะหูยดีใจจังเลยจะได้เห็นสายรุ้งแล้วนี่ ลืมตัวไปเลยค่ะดีใจจะได้เห็นสายรุ้งเลยยังไม่ได้แนะนำเจ้าของร้านเลยพี่ชัยวัฒน์นั่นเองค่ะเจ้าของร้านบะหมี่สายรุ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าแต่สายรุ้งมันอยู่ตรงไหนอะคะพี่หนูมองหาแล้วก็ไม่เห็นจะเจอเลยอะค่ะ
มันอยู่ข้างหน้าเราแล้วจะอยู่ในชาม
ฮะเฮ้ยจริงด้วยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะสีสวยมากเลยเหมือนบะหมี่แบบเป็นบะหมี่ที่เป็นสายรุ้ง
<laughs> อ่าอยู่ตรงนี้ ใช่จ้ะ
โอ้โหแสดงว่าสูตรนี้นี่ต้องเป็นของที่ร้านเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
คิดเอง
คิดเอง
ทำไมต้องเป็นสายรุ้งคะพี่
ทำไมต้องเป็นสายรุ้งเหรอต้องบอกสาเหตุที่มาคือว่าทำไมมันมันต้องมีแค่สีเดียว
อ่านั่นสิ
อยู่มาวันหนึ่งก็เผอิญได้ไปดูโรงงานทอฟฟี่ที่เบลเยียมก็เลยมาลองผิดลองถูกมากลับมาทำเองใช้เวลาปีหนึ่ง
ค่ะ กว่าจะได้เป็นสูตรนี้
กว่าจะได้เป็นแบบนี้จนกระทั่งมันนิ่งแบบได้ตามที่เราต้องการ
เรื่องรสชาติล่ะคะ
เรื่องรสชาติเออเส้นจริงๆแล้วมันคือเส้นราเมงมันจะเหนียวกว่านุ่มกว่าเด้งกว่า
ขออนุญาตเลย
อ่า
หลังจากทานเมนูเด็ดบะหมี่สายรุ้งไปแล้วนะคะยังมีเมนูเด็ดอีกสองเมนูค่ะนี่เอาอันไหนก่อนดีอะคะพี่ชัยวัฒน์คะ
อุด้งจะลองอุด้งอุด้งแกงกะหรี่
อืมโอ้โหหน้าตาน่าทานมากเลยต้องคลุกก่อนใช่ไหมคะพี่
อุด้งแกงกะหรี่คลุกทานดู
เมนูนี้มีความพิเศษยังไงคะ
เส้นอุด้งเราทำเอง
มันลื่นมันหนึบมันมันเคี้ยวสนุกอ่ะมันแบบ มันหนับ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 อืม
มันคือถ้าเคยทานทั่วไปมันจะเละๆเส้นอุด้งอันนี้จะ
ค่ะ
เด้งหน่อยหนึ่งอะไร
แล้วอย่างนี้ล่ะคะนี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้พิซซ่าญี่ปุ่นโอโคโนมิยากิ
งงเลยอ่ะถึงหน้าหนูจะญี่ปุ่นแต่ว่าเมนูญี่ปุ่นหนูไม่สันทัดนะเนี่ย
<laughs> เออ หนูไม่สันทัดเลย
อะไรอย่างนี้ทานยังไงอะคะเนี่ย
ทานจิ้มกันนี่ก็ได้หรือจะทานเปล่าๆเลยก็ได้
แม่
นี่ตัดเป็นชิ้นอยู่แล้ว
โอ้โห ทั้งอิ่มทั้งอร่อยทุกเมนูเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าจะอร่อยขนาดไหน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมาทานที่นี่ร้านตั้งอยู่ที่ไหนคะ
จ้ะ อยู่ในเมืองทองธานี อาคาร ที สี่ เยื้องกับโรงเรียนเซนฟังอาจจะถ้าเข้ามาถ้ารู้จักจ้ะ
ค่ะแล้วร้านนี้เปิดปิดกี่โมงเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันบ่ายสองถึงสามทุ่ม
และนอกจากสามเมนูนี้ที่พี่ชัยวัฒน์อยากแนะนำมีเมนูไหนที่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมาชิมอยากให้ลองมาชิมบ้างคะ
โอ้มีอีกหลายอย่างฮะ
ว้าย
อ่าเยอะมาก
โอ้โหอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมต้องมาพิสูจน์กันดูนะคะว่าเยอะจริงเปล่าเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ชัยวัฒน์มากเลยค่ะที่ทำเมนูอร่อยๆให้เอ๋ได้ชิมนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า จ้าสวัสดีจ้า
รวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะที่พาเอ๋มาชิมเมนูอร่อยๆทุกสัปดาห์เลยกับ All New Isuzu D-Max ค่ะและเสื้อผ้าน่ารักน่ารักจาก Almost Famous นะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเอ๋ต้องขอตัวจัดการอาหารที่อยู่ตรงหน้าให้หมดก่อนไม่ได้หรอกค่ะช่วงนี้นะคะเศรษฐกิจไม่ดีนะทานอะไรเหลือนี่แย่มากเลยนะคะคุณผู้ชมไปแล้วค่ะพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวมาอยู่กันต่อกับ โมเดิร์น ไลฟ์ ค่ะ